เอา อี พี นี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศบ้านพ่อชาลีครับผม พ่อครับ เราเสื้อผ้าของแม่ต้อยนี่สิเอาไปมื้อเอาไปบริจาคมื้อใดครับ
ยังยังบ่รู้ลูกยังบ่รู้ให้พ่อว่างก่อน
อ๋อ
แล้วจากวงเสียงอีสานปิดพุ่นละ
โอ
จังสิจัด้การยังไงแล้วก็ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะคือก็คือก็ขึ้นได้
ครับ
คือก็ขึ้นได้แล้วก็ก็ขึ้นพ่อ
ครับ
นี่อ่าศาลาการประเรียนหลังใหญ่ของวัดศรีวัฒนารามของเราเนี่ย
ครับ
เพิ่นจะรื้อหลังคามุงหลังคาใหม่
อืม
เดี๋ยวพ่อจะจังจะไปหาเงินมาใส่มุงหลังคาก็จะคือเอายามพ่อไปหาเงินเราจะเอาผ้าแม่ต้อยไปแขวนไว้ใครอยากได้ก็ตัวใดก็เอาโลด
อ๋อ ครับผม
เออสิซื้อจักบาทหรือสิบูชาจักบาทเขาจะเอาเงินไปมุงหลังคา
อืม ครับผม
มีโครงการไว้
ครับผม
โครงการอย่างดี
หลังจากหลังจากเสร็จงานนะพ่อก็สิแล่นเดินสายวง
ครับครับครับ
เลยต่อเลยบ่ครับ
หลังจากเสร็จงานแล้วเสร็จงานตรงกับแม่ต้อยดีแล้ววันนี้ก็จะไปแล่นวิ่งเต้นอ่าอ่าชาปนกิจ
อืม
มันหลายหม่อง
อืม
หลายเฮ็ดมันมีชื่อพ่อเบิดบ่ต้องไปเซ็นรับ
อ๋อ ยกให้พ่อทั้งหมดเลยเขียนให้เป็นชื่อพ่อทั้งหมดเลย
บ่บ่ก็ทั้งลูกทั้งเต้านั่นล่ะแต่ว่าพ่อตัวขาดบ่ได้
ครับผม อืม
แล้ววันนี้แล้วพุ่นละจังสิได้ไปวง
อืม
ตั้งใจว่าที่แรกว่าจะไปไว้ที่ยี่สิบหกคือจะไปบ่ได้ดอก
ยี่สิบหก
บ่ทันแล้วเพราะว่าเขานัดอ่ากรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขานัดวันที่ยี่สิบหกมันก็เลย
ครับผม
อัลลอฮ์ครับ
ไปบ่ได้หรอกแล้ว
ครับผม ครับครับ
โลโล ขอประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านของเฮานะครับขอเรียนเชิญทั้งบ้านเจ้าภาพนะครับ
ทั้งสี่หมู่ สี่
ผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่หมู่ของบ้านหนองตะไคร้นะครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับเด้อ ซึ่ง มีผู้ไปไปประสานไว้แล้วล่ะแต่ว่าก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านทั้ง อากาศนะครับเรียนเรียนเชิญเสียงตามสายนะครับกราบเรียนเชิญผู้ใหญ่บ้านทั้งสี่หมู่เนื่องด้วย ทั้งเจ้าภาพนะครับทั้งเจ้าภาพ พ่อชาลีพร้อมด้วยลูกๆทุกคนนะครับมีจิตศรัทธาที่สิทำบุญนะครับทำบุญทำกุศล พ่อไปยืนตรงนั้นเลยเนาะมันจึงคอยโบบังโต๊ะเนาะเอออ่ะทุกท่านเลยนะครับ อ่ามีจิตเป็นกุศลนะครับที่สิ บริจาคนะครับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นอุทิศเป็นกุศลให้กับคุณแม่ต้อยนะครับให้กับคุณแม่ทองใบวงพิมพ์นะครับได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในตรงนี้มื้อนี้เป็นมื้อ อ่า ที่ทำบุญอุทิศนะครับถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้านะครับและก็ ก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับ ทาง วัดเพื่อเพื่อไปนะครับบำรุงซ่อมแซมที่หลังคาวัดบ้านของเฮานะครับ วัดศรีวัฒนารามบ้านหนองตะไก่นะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสนี้นะครับก็ขอถือโอกาสมอบ เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเป็นกุศลนะครับให้กับท่านผู้ใหญ่บ้าน นะครับและกรรมการทุกท่านได้ รับรู้เป็นสักขีพยานขอกราบเรียนเชิญครับ ถ่ายรูปให้ได้ครับเด้อถ่ายรูปไว้เป็น อนุสรณ์นะนะครับผม ครับ
ศาลาการประเรียนเฮา
ครับกราบขอบคุณหลายๆครับผมกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านกราบขอบคุณคณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับ กราบขอบคุณหลายๆครับผมขออนุโมทนาสาธุ นำกันเด้อครับเด้อบุญกุศลส่วนนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับอนุโมทนาบุญนำกันกสิได้บุญนำกันเมื่อสุผู้สุคนนะครับผม ครับ อ่ะอยากให้ พ่อชาลี ชี้แจงอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผมเชิญครับ
สวัสดีครับนะครับ เงินจำนวนหนึ่งหมื่นบาทนี่ เป็นเงินมาจากพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆญาติ ที่ทำทุกคนมาทำบุญน้ำแม่ต้อย เขาก็เลยมาทำบุญต่อเพื่อว่าที่มา มุงหลังคาศาลาการประเรียนหลังใหญ่ของบ้าน บ้านวัดศรีวัฒนารามบ้านหนองตะไคร้เฮานะครับก็ให้พี่น้องเฮาทุกๆคนผู้ที่มาอุทิศส่วนกุศลให้กับแม่ต้อยเนี่ยได้รับบุญน้ำกันเบิดทุกคนเบิดทุกคนความเจ็บอย่าไรความไข้อย่ามีไปทั้งไกลทั้งไกลตลอดปลอดภัยไปทั้งรถทั้งเรือ ไปทั้งเรือคือเครื่องบินไกลตลอดปลอดภัยพระรักษาบุญคุ้มครองทุกๆท่านครับผม สาธุสาธุสาธุ
นำกันนะครับผมกราบขอบคุณหลายๆหลายๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาตลอดสี่มือห้ามือนะครับผมกราบขอบคุณพวงหรีดไว้อะไรทุกพวงกราบขอบคุณเจ้าภาพอภิธรรมทุกท่านทุกคืนกราบขอบคุณปัจจัยทุกบาทที่ท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลร่วมบำเพ็ญกุศลกับแม่ต้อยตลอดเวลาตั้งแต่มือแรกจนหอดมือทำการฌาปนกิจ ศพนะครับและก็มื้อนี้ก็ร่วมถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้านำกันสาธุเด้อได้บุญนำกันหลายๆได้บุญนำกันเมื่อสุขุสุคนนะครับผลบุญผลกุศล จงดลบันดาลให้ทุกท่าน พร้อมทุกคนในครอบครัวของท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อไปทางใดมาทางใดก็ให้ ตลอดปลอดภัยอยู่ดีไม่แห้งครับผมกราบขอบคุณหลายๆท่านนะครับที่ไทยถามมา ไทยถามมาว่า เพจชื่ออะไรเฟซชื่ออะไรเนาะพอ
สิเปิดเพลง เมื่อวานนี่บ่พอ
เลือก เอามันเสียบ
ผมสิเปิดเพลง
เสียบมองไหนหู้เจ้า
ของเพิ่นเมื่อวานนี้ครับให้พี่ให้น้องฟังครับ
เสียบเลย เริ่มยังแตะ แตะมันเดินกัน เออเอา พอแล้ว
ผู้ใดร้องผู้ใดร้องครับนี่พ่อ อ๋อ
เอามันจะมืดเดียว เอามันจะมืดเดียวมันขึ้นยังว่ามัน มันขึ้นยัง
อันนี้ก็คือบรรยากาศ วันนี้ครับพี่น้องครับ บ้านพ่อชาลีครับถือว่าวันสุดท้ายหลังจากเป็น กุศลให้ แม่ต้อยแล้วนะครับก็รับศีลรับพรแล้วนะชาวบ้านที่มาร่วมงานกับชั้นเขาชั้นชั้นพระเขา ขออภัยครับ พระชั้นเขาเช้าแล้วกับนี่นะครับพี่น้องชาวบ้านก็มากินข้าวร่วมกันครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ